เชิญท่านชูชัย ศุภวงศ์อดีตเลขาธิการคณะกรรมการสิทธิ มนุษยชนแห่งชาติอดีตสปชและอดีตกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญขอเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธาน และเพื่อนสมาชิกที่เคารพครับ ผมจะใช้เวลาเพียงสั้นๆนะครับที่จะ ขอบคุณ คณะกรรมาธิการชุดนี้ครับโดยเฉพาะท่านอาจารย์สมชัยท่านอาจารย์ธวัชชัย ที่ได้นำเสนอเรื่องที่ เป็นประโยชน์กับชาติบ้านเมืองอย่างมาก ข้อเสนอนั้นเนี่ยเป็นการเสนอ การปฏิรูปเศรษฐกิจการเงินการคลังเพื่อลดความเหลื่อมล้ำใน ในห้ามาตรการด้วยกันนะครับแท้จริงแล้ว ห้ามาตรการที่ว่าก็คือการปฏิรูประบบเกษตรพันธสัญญาให้เป็นธรรม อันนี้เป็นหัวใจที่สำคัญยิ่งเลยครับ การจัดตั้งสถาบันการเงินชุมชน การจัดตั้งธนาคารที่ดิน การปฏิรูประบบประกันภัยการเกษตรที่เราอภิปรายอยู่นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ การปฏิรูป สหกรณ์ออมทรัพย์ที่เป็นเรื่องที่จะเข้ามาต่อไป ท่านประธานครับ ในสมัยที่ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่ผ่านมานะครับผมก็ไป ดู ศึกษางานในชุมชนต่างๆที่ อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง ด้วยเหตุที่ว่ามีการรวมตัวของประชาชน ในหมู่บ้านในชุมชน ในการรวมตัวกันจัดตั้งกองทุนออมทรัพย์มั่งกองทุนสัจจะบ้าง แต่ว่าผมมีคำถามอยู่ตลอดเวลาว่า แล้วต่อไปคืออะไร เพราะว่า เราไม่มีความรู้มากพอที่จะให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง อย่างมั่นคงและยั่งยืน คำตอบก็คือว่าเงินต่างๆในหมู่บ้านในชุมชนนั้นก็ไปฝากธนาคารพาณิชย์ ก็จะถูก เข้าไปในระบบเดิมนะครับแต่ว่าในที่สุดข้อเสนอของกรรมาธิการชุดนี้ก็ได้เสนอให้มีการปฏิรูปโดยจัดตั้งสถาบันการเงินชุมชนออกมารองรับ และมีธกสมีธนาคารออมสิน ทำให้เห็นภาพได้ว่า ชุมชนต่างๆที่ขณะนี้เนี่ยมีกองทุนทั่วประเทศเนี่ย ในสิบกว่าปีข้างหน้า เงินเหล่านี้จะหมุนเวียนสำหรับ ผู้คนในฐานล่างและจะทำให้ประเทศมีความมั่นคงและเข้มแข็งขึ้นกระทบถึงผู้คนประมาณ สิบเจ็ดล้านห้าแสนคน นะครับถึง ยี่สิบ ล้านคน อันนั้นเป็นประเด็นที่ เรื่องของ สถาบันการเงินชุมชนแต่ว่ามันจะมีความเชื่อมต่อกับสิ่งเหล่านี้นะครับ เช่นเดียวกับเรื่องของ เกษตร พันธสัญญาหรือสัญญาที่ไม่เป็นธรรมกับเกษตรกร ในชุมชนบางแห่งที่ไปพบเนี่ย จะมีความเข้มแข็งได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่า ถ้า จะต้องผูกติดกับสัญญาที่ไม่เป็นธรรมนั้นแล้วเนี่ย มันไปไม่ได้ฮะ ข้อเสนอถ้าการปฏิรูประบบเกษตรพันธสัญญาที่ไม่เป็นธรรมออกมาเนี่ย ที่เป็นธรรมมากขึ้นเนี่ย และพี่เป็นธรรมกับเกษตรกรชาวนาชาวไร่ทั่วประเทศเนี่ย การ ที่ให้ระบบชุมชนมีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ เช่นเดียวกับเรื่องของหลายชุมชนที่ไปดูนะครับ ชาวนาชาวไร่เกษตรกรสูญเสียที่ดินไปอย่างไม่ไม่ควรที่จะสูญเสีย แต่ว่าข้อเสนอกรรมาธิการชุดนี้ได้เสนอเรื่อง ธนาคารที่ดินออกมารองรับอันนี้เป็นหลักประกันที่ทำให้มั่นใจว่าต่อไป ที่ดินจะไม่หลุดมือไปจาก ชุมชนได้อย่างง่ายเหมือนเดิมนะครับ และในที่สุดมาวันนี้นะครับ พูดเรื่องของ หลักประกันพืชผล ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับผมนั่งฟังตลอดตั้งแต่หลักการและรายละเอียด และเห็นว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์อย่างยิ่ง ประเด็นอย่างเดียวครับที่เราจะสงสัยอยู่ ก็คือว่าในเมื่อรัฐบาลกลาง จะต้อง จ่ายเงินอุดหนุนไปปีไม่น้อยกว่าหมื่นล้านเมื่อกี้ ท่านนิกรจำนงท่านอภิปรายถึงเงินจำนวนนี้นะครับ อันนี้ก็มีข้อเสนอว่าเป็นเงินอุดหนุน ในการทำประกันในหลักประกันนะครับเพราะว่าในต่างประเทศที่เคยไป ดูงานและพูดคุยกับเกษตรกรชาวนาชาวไร่เนี่ย ผมดูแล้วเกษตรกรชาวนาชาวไร่ของผู้คนในประเทศที่พัฒนา เขามี คุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือมีความคุณสมบัติของความเป็นพลเมืองครับ ความเป็นพลเมืองที่ มีศักดิ์ศรีความเป็นพลเมืองที่ ไม่ต้องพึ่งพาในระบบอุปถัมภ์ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ในสังคมไทย การจัดความสัมพันธ์ในแนวราบของผู้คนที่สามารถยืนบนแผ่นดินของตัวเองได้ อย่างมั่นคงและยั่งยืนนี่เป็นหัวใจของฐานรากประชาธิปไตยที่เราถวิลหานะครับ เพราะฉะนั้นในรัฐบาลประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยการอุดหนุนเงินค่าเบี้ยประกัน ทั้งหมดหรือบางส่วนทั้งหมดอาจจะบางกรณีในบางส่วนโดยคนทั่วไปที่ใช้หลักของคนจำนวนมากนะครับที่ทำให้ระบบประกันอยู่ได้สนับสนุนการบริหารจัดการ ที่ทำให้เกิด ความเสี่ยงลดลงแต่ที่สำคัญคือสนับสนุนการทำวิจัยพัฒนาพัฒนาและวิจัย สิ่งนี้ครับที่จะเป็นคำตอบที่ให้มีความมั่นใจว่า เรื่องนี้เนี่ย สามารถที่จะพัฒนาให้ดีขึ้นได้เรื่อยๆโดยที่เราอาจจะยังไม่ได้มีคำตอบในรายละเอียดในวันนี้นะครับ ถ้าจะมีคำถามลงในรายละเอียดในวันนี้ผมก็ผมก็มีคำถามอยู่เหมือนกันนะฮะ ผมอาจจะมีคำถามว่าเมื่อรัฐบาลกลางมีบทบาทในการอุดหนุนดังที่กล่าวมาแล้วเช่นเดียวในประเทศที่พัฒนาแล้วทั้งหลายเนี่ย รัฐบาลท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นอบตเทศบาลอบจอะไรต่างๆ จะมีบทบาทในส่วนนี้อย่างไรเพราะว่าเป็นผู้ที่อยู่ในพื้นที่หลายต่อหลายครั้งในขณะที่เรายังไม่มีระบบประกันที่ชัดเจน รัฐบาลท้องถิ่นบางแห่งที่มีความ มีประสิทธิภาพก็สามารถเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาได้ ได้ไม่มากก็น้อยนะครับบางแห่งก็สามารถที่จะเยียวยาได้ทันท่วงทีเพราะว่าระบบของรัฐบาลกลางปัจจุบันเมื่อกี้ได้มีการนำเสนอว่า กว่าเงินจะถึงกว่าอะไรต่างๆด้วยระบบของราชการเนี่ย ความเสียหายความเสี่ยงภัยก็เกิดขึ้นและยากแก่การเยียวยาแล้วนะครับส่วนในเรื่องการบริหารจัดการเมื่อมีภาคธุรกิจเข้ามาดำเนินการและรัฐบาลมีหลักประกันที่อุดหนุน และมีเกษตรกรชาวนาชาวไร่จำนวนที่มากพอเข้ามาร่วม ผมคิดว่าระบบนี้จะเป็น กลไกหนึ่งมาตรการหนึ่งที่สำคัญในการลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความเป็นธรรมและทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งต่อไปครับต้องขอขอบคุณ ท่านอาจารย์ทั้งสองด้วยนะครับที่เสนอเรื่องที่มีคุณค่าและมีประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมืองโดยเฉพาะกับคนที่อยู่ในฐานล่างของประเทศขอบพระคุณครับ
จะมี